It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
เอาอัดกดยังไง
แล้ว
ผมต้องไปตัดออกใช่ไหม
อ่ะ
สวัสดีครับ ผม NMPTSTUDIO สท4/2เฮ้ยเอาไม่สวัสดีครับ ผมแบงค์ NMPTSTUDIO วันนี้ผมจะมาพูดถึงการฝึกงาน ที่ฝึกงานผมเนี่ยคือ NORMAL PRATICE นะครับ จะอยู่ที่33 Space อยู่ที่ สะพานควาย อยู่แถวย่านสะพานควายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเลย
Come bad news talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
เละตุ้มเป๊ะเลย ใช่ไหม
Bring me down, can't nothing
ไม่ใช่ง่าย
bring me down.
สู้ทำใหม่เอา
Love is too
ดีกว่านะ
ใช่ครับ
bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down. The love is too.
นี่คืองานที่ผมกำลังจะทำนะครับผม เป็น interior ในห้องนอนนะฮะ นี่ไฟล์ SketchUp มันจะเป็นขนาดนี้ เนี่ยไฟล์ SketchUp นะฮะ แต่พอเป็นรูป render เนี่ย สวยงามนะ
Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down.
Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a
ฝึกงานได้อะไรบ้างคะ
ถามว่าฝึกงานผมได้อะไรบ้างเหรอ มันก็ได้เยอะนะผมว่า มันก็ มีทั้ง ความต้องตั้งแต่งานภายนอกงานภายใน เฟอร์นิเจอร์ ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ช่างต้องรู้ ที่เขาสอนมาอย่างนี้ ก็ผมคิดว่ามันก็สนุกดีนะ
แล้วเราชอบไหมคะ
ได้ ก็ผมว่าชอบนะ มันก็เหมือนได้ทำงานจริงๆ แต่มันก็มีแรงกดดันบ้างแหละว่าเพราะว่ามันเป็นงานจริงมันเกี่ยวกับพวกเงินทองต่างๆที่มันต้องเข้ามาถ้าพวกเราแบบทำเสียหายเนี่ย มันจะมีผลต่อองค์กรได้
อืม แล้วเราคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำงานบ้าง
ผมว่ามันก็ เหมือนเราเตรียมตัวเป็นเหมือน ผมคิดว่ามันเป็นเหมือน guideline ให้เราไปสู่ชีวิตจริงตอนที่เราเรียนจบ มันเป็นเส้นเหมือนเส้นแกนเส้นหนึ่งอะทำให้เราเข้าใจถึงว่า ชีวิตจริงเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ ประมาณนี้ครับ
ต่อไปถ้ามีรุ่นน้องจะมาฝึกที่นี่อะค่ะ จะแนะนำน้องยังไงอะคะ
ผมจะบอกน้องว่า ให้เตรียมตัวเรื่องทั้งเวลา เตรียมตัวเรื่องสมองความคิดต่างๆ เตรียมตัวเรื่องความขยัน เตรียมตัวร่างกายของเรา และสุดท้ายเตรียมตัวความตั้งใจของเรา ถ้าเรามี ในสิ่งเหล่านี้ มาอยู่ที่เนี้ยสบาย ไม่กดดันด้วย โอเค
ค่ะ ให้พี่ก้องฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะทำทีสิสค่ะ แล้วก็กำลังจะเป็นสถาปนิกต่อไปในอนาคต
ก็ตอนทำก็ ทำทุกวันนะทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วก็ส่งให้ตรงเวลาแค่เนี้ย ก็จะทำได้
และสำหรับน้องๆที่เป็นสถาปนิกต่อไปล่ะคะ
<laughs> ก็เหมือนกัน <laughs> ทำทุกวัน
ค่ะ
แล้วงาน
ขอ11คำให้กับ NORMAL PRATICE ค่ะ
11 คำเลยเหรอ เอาคำที่พี่เขาสอนดีกว่า พี่เขาเคยสอนผมว่า เราต้องถูกเสมอ ใครผิดกูไม่ผิด ไม่ครบเปล่าวะเอ้ยเอาไม่ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ 6:30 นะฮะ แอร์ออฟฟิศผมซ่อมเสร็จแล้ว ดีใจจังเลย นี่มันแอร์ใหญ่ ใหญ่กว่าเดิม โอ้รู้สึกเย็น มันเย็นมากเลย โอ้รู้สึกดี เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆละ ปกติผมจะเข้างานอยู่ที่ 10 โมงนะ เลิกงานก็ทุ่มหนึ่ง 8 ชั่วโมงพอดี วันนี้เหนื่อยมากเลย ผมต้องกลับไปตัดวิดีโอส่งอาจารย์อีกนะเนี่ย ยังไงผมก็ ฝากบริษัทนี้ไว้อยู่ในอ้อมกอดน้องๆด้วยนะ NORMAL PRATICE แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
I'm with you. Tell me all that you've thrown Find out games you don't wanna play. You are the only one that needs to know. I'll keep you my dirty little secret. Don't tell anyone or you'll be just another regret. My dirty little secret.
เอ้ยเอาไม่